สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะนี่ก็คือแม่เจี๊ยบนะฮะเหมาไปกี่บาท
เหมาไป5,000ค่ะ
5,000 ค่าน้ำมันมา
อ๋อโอเค
4,000 กำไรแค่ 1,000 เองนะนี่
อ๋อไม่มีปัญหาค่ะ ทำบุญด้วยกันทำบุญวันเกิดไปค่ะ
ทำบุญนะฮะ ก็ของฟรีแล้วแต่ต่อแถวกันยาวเชียว กล้วยใหญ่ไหม
เอากลวยพอดีค่ะ
ใส่ถ้วยหรือใส่กล้วย
เอาใส่กลวยค่ะ
ใส่ถ้วย
ใส่กลวย
ใส่กล้วยโอเคใส่กล้วยคนนี้บอกว่าใส่กล้วยนะฮะไม่ใส่ถ้วยใช่ไหม
ไม่ใส่กลวยใส่กลวย พี่เอาใส่แก้ว
เย้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เรามีภารกิจนะครับที่จะไปทำอยู่ที่งาน CNP Birthday นะหรืองานวันเกิดป๊ายปายโอริโอนะครับวันนี้เราจะไปทำอะไรเกียร์พงษ์พี่เจ๋อไปยังครับพ่อ
แจกไอศกรีม
เราจะไปแจกไอศครีมเมาเท่าไรก่อน
เจียกใส่ครีม
เมาเท่าไร
มองเขาเด็ด
เดี๋ยว5,000
5,000 บาทนะครับประมาณ10 กิโลซึ่งแม่เดินทางมาจากอุดรธานีมาตั้งแต่กี่โมง
8:30
8:30 ทำไอศครีมกี่โมง
ไอติมตี 5
ตี 5นะฮะนี่เราก็กำลังทานข้าวนะครับลาบไก่กับต้มไก่ที่ผมทำไว้นะฮะแล้วก็อันนี้มาจากบ้านนะครับ
อ่อมเค็ม
เราก็จะเดินทางไป
อ่อมต้มเนื้อ
นะครับแจกไอศครีมไม่รู้ว่าจะหมดในกี่ชั่วโมงนะครับต้องไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนนะฮะอยู่ที่งานวันเกิดป๊ายปายโอริโอนะฮะที่ไคศูนย์นานาชาติขอนแก่นนะครับโอเคนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ไคศูนย์นานาชาติขอนแก่นนะฮะตอนนี้เราก็ไอศครีม10 กิโลก็จะมาลงงานวันเกิดป๊ายปายโอริโอนะฮะนี่ก็เดินทางมาจากอุดรธานีนะฮะ เดินทางมาจากอุดรธานีนะครับเราก็จะขนไอศกรีมเราเข้าไปข้างในนะฮะเพื่อไปแจกให้กับพี่ๆ FC นะที่เข้ามาร่วมในงานนะฮะนี่คนที่เหมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะนี่ก็คือแม่เจี๊ยบนะฮะเหมาไปกี่บาท
เหมาไป5,000ค่ะ
5,000 ค่าน้ำมันมา
อ๋อโอเค
4,000 กำไรแค่ 1,000 เองนะนี่
อ๋อไม่มีปัญหาค่ะ ทำบุญด้วยกันทำบุญวันเกิดไปค่ะ
ทำบุญนะฮะ ก็เพื่อ VFC นะมันร้อนด้วย
แล้วใช่แล้วค่ะ
นะครับเป็นไอติมโบราณ
ใช่ค่ะเป็นไอติมกะทิสดรสอะไรอินทผลัมไหม
อินทผลัม
อ๋ออินทผลัม
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูฮะว่าจะสนุกกันแค่ไหนนะครับในใครนะฮะ
พี่ๆรอกันเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้พี่ๆเยอะมาก
โอ้นะรอกินไอศครีมเหรอ
ต้องเพราะอย่างอื่นหมดแล้ว
โอ้ยคือหมดแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้คือเจ้าสุดท้ายของงานวันนี้
สุดท้ายเจ้าสุดท้ายแล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในไคนะฮะนี่คือต่อแถวฉีดวัคซีนนะฮะอันนี้คือโควิดนะครับ ก็เจอกันข้างในนะครับผมจะไปแจกไอศครีมกันนะครับอากาศเย็นสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อไอศครีม สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอศครีมผมมาเลยครับมาเลยครับมาไอศครีมฟรีไอศครีมฟรี กินก็ได้กินก็กิน ไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอ ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ เขาแจก3 ทุ่ม
ไม่ สามทุ่มก็รอสามทุ่มพี่ก็รอ
3 ทุ่มเป็นน้ำพอดี
มายังอยู่โรงแรม
มายัง
มาดิเรียกมาดิ
ผมมานะฮะมานะครับไอศครีมจะหมดแล้วนะครับ มีน้อยนะแต่วันนี้ทำมาน้อยนะครับละลายหมดแล้วละลายมาครึ่งถังทำมา10 กิโลตอนนี้เหลืออยู่4 กิโล
นี่เหลือละลายหมดแล้ว
มาละลาย อ่ะยืนอยู่เฉยๆแจกช่วยหน่อย ไม่ได้มาขายนะแจกนะวันนี้นะ
ไม่วางในตะกร้า
อะไร
เอาตักไปที่แล้ว
ตักได้ไหม ตักได้ นี่คือการไอศครีมทำไอศครีมของเรา
ตักกันนะไอ้ก้อนไม่ได้เสีย
ขอไม่ดูหน่อย
มันละลายหมดแล้ว
เนี่ยถือมือเนี่ยใช่
โอ้อ๋อมาละลาย
ได้แม่
อ๋อเราต้องขวดขึ้นข้างๆเราต้องขวดขึ้นข้างๆโรยหน้าโอ้
มันเลอะ โอ้ย ไม่หยิบเอา
มัน
ใส่ปลาแดกนะ
ว่าเป็นให้นี่
จะได้ลายลูก
ปรุงไหล
แม่มาปรุงมาแม่มาจะจีไปตัก
ตักใส่ก่อน
จะปรุงมาเป็นไปเอาหลายบอ หลายซ้ำใด เยอะเลยเหรออู้ แม่มันได้ไหมแม่บ่ยังเนาะ เอองามงาม อ่ะโรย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  ชี้นะจะเอาไหนเอาอันนี้เอาไหนแก้วหรือเอาไหน ก็เหนื่อยพอสมควรนะหนักอยู่นะตักไอศครีม
เอามือจะเปื่อน
โอ้ยจุ่มน้ำบ่ได้บ่ได้ใจเด้แจ๊บ นอนลงไม่เหยียบไอ้ตักหลังอยู่
โอ้บอก เดี๋ยวให้แม่ใส่เครื่องเลยมาเอาใส่แก้วมาไว้ก็ได้
ดีป่ะแม่ตักซอย
เดี๋ยวใส่เครื่องคนหนึงใส่เครื่องแม่ต้อง
มืออะไรเฮ็ดเปื่อนมือสั่ง
เอาไหนเอาไหนชี้เอาไหน อันนี้เหรออันนี้
แม่แก้ว
ละลายไปนิดนึงนะหยิบใส่เองเลยนะคะกินก็ได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ไม่ไหวก็มืออย่างนี้ได้นะแก๊ป
เอามือตักได้ไหมอ่ะ
เอาแก๊ป
ไม่ขี้เกียจก็
เดี๋ยวนะชอบกันเลย
ขอบคุณค่ะโอ้ยอย่าจับมือพวกข้าจังเลย
เหนื่อยกว่าที่คิดนะผมบอกไว้เลยการตักไอศครีม โอเคค่ะ ขอบคุณครับของฟรีแล้วแต่ต่อแถวกันยาวเชียว เจ้าของมันเกิดอยู่ไหนเจ้าของมันเกิดบอกให้เจ้าของมันเกิดมาตักไอศ
ตื่นหรือยังตื่นยัง
อ๋อยังไม่ตื่นเหรอแต่ว่าเมื่อเช้าที่ผมเข้าไปดูในไลฟ์คือภาพปลอมของเมื่อวาน ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่โต้ตอบผมขอบคุณครับ
หมดแล้ว
โอ้ย อีก2 ชั่วโมงฮะเราจะนั่งตักอยู่เงี้ยนะโอ้ย
ขออนุญาตขั้นเวลานะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้แต่ยังไม่ให้ตอนนี้
อ๋อโอเคครับมาตักช่วยกันนิดมา อาจจะไม่สวยนะ แต่ถือว่าได้เนาะ นี่นะครับขอบคุณนะครับ
แก้วเอาตัวนี้ได้ไหม
ปลาเราทำไม ได้ อร่อยนะ
คนนั้นครับ VIP 100 คนครับไปที่ซุ้ม CNP นะครับ ที่เป็นแกลเลอรี่ครับ VIP 100 คนไปที่ 100 คน
นี่บังคับกินด้วยเหรอ
อร่อยนะ
นะครับไปตรงซุ้มนะครับ หมดอะไรไม่รู้
แกเก็บไปก่อนเดี๋ยวไม่เอา
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอโทษนะครับ
VIP นะครับ
เรียกเข้ามานะฮะเรียกเข้ามานะไอศกรีมยายพวงนะฮะหมดแล้วหมดเลยมีที่นี่ที่เดียวที่อื่นไม่มีขายนะครับเดินทางมาจากจังหวัดอุดรนะฮะหมดแล้วหมดเลย ใส่ ช้อน โอ้ยต้องให้บอกซ่อนพร้อม หมดแล้วหมดเลยนะฮะผมบอกไว้เลยไอศกรีมยายพงนะฮะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ
ทำสวยๆทำสวย
แกลเลอรี่นะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปอยู่ในซุ้ม
หมดแล้วหมดเลยนะครับเรียกเข้ามาแล้วโอ้โหแถวยาวมากแถวนู้นเหรอโอ้โหแถวยาวมากเอาเลยเร็วเร็วเร็ว
ไปอยู่ฝั่งนู้นครับ
เราเน้นกินเราไม่เน้นสวยนะฮะ หมดแล้วหมดเลยปวดเอวแล้วนะ ใครว่าไม่เหนื่อยขายไอศครีมผมบอกเลยว่ามาลองดูอะไรฮะ เอากลวย กลวยใหญ่ไหม
เอากลวยพอดี
ใส่ถ้วยหรือใส่กลวย
ใส่กลวย
ใส่ถ้วย
ใส่กลวย
ใส่กลวยโอเคใส่กลวยคนนี้บอกว่าใส่กลวยนะฮะไม่ใส่ถ้วยใช่ไหม
ไม่ใส่กลวย
ให้พี่เตรียมคำพูด
เอาใส่แก้วโอเค
ทำอะไรก็แล้วแต่
เยอะไหม
ผมมีเวลาให้
ไม่พี่เยอะไหม
ผมมี
นี่
เยอะ เยอะ เหนื่อยมาให้คนดีมีพี่เป็นแฟนยอมรับด้วยความขาดแคลนเอาอะไรหนูใส่ถ้วยไหมใส่ถ้วยหรือใส่กล้วย เอาใส่อะไรใส่ถ้วย
ใครเอาของ
ใส่อะไรแม่บอกว่าเอาอะไรเอาถ้วยเอาเยอะไหม
ไม่เอาหลังเอาให้น้องครับ
ฮะ ไม่เยอะไม่เยอะเนาะ
ไม่ต้องให้ของขวัญครับเราจะจับตัวก็ได้ครับ
ไม่เยอะนะคะ
ได้ บวกไปบวก
งงตอนนี้ก็เหลือประมาณ8กิโลเหมือนเดิมยังไม่ไปไหนเลยนะครับเยอะมากนะฮะ
สั่งมา10ไม่ได้สั่งมา8นะ
สั่งมา10กิโลตอนนี้ยังตักเหลือ8อยู่ชั่วโมงแล้วนะฮะเราก็จะตักไปเรื่อยนะฮะอ่ะนะครับโอเค
ขี้เดียดเดวะ ลงรูปคู่แพนนะ นำไปเตะปากสะบอวะ
นั่นตักจนเอ็นข้อขึ้นบ่เอาน้ำเฮา ดูสิ ตักจนเอ็นกล้ามแขนขึ้นเนี่ยบ่เอาน้ำเฮา แก้วไหนฮะแก้วนี้เนาะเอาข้าวเหนียวเยอะไหมเอาเยอะๆเลยชอบใช่ไหมของฟรี <laughs>
พูดไม่พูด
นี่ละแม่คนเดียวนะแม่ให้เงื้อเมื่อนั้นแล้วให้ครับ โอ้ครับ
แก้วลูก
แก้วไหนมาแม่
แก้วน้อย
เอาแก้วน้อยไหนมันซ้ำนี่เพิ่น
3 ก้อน
3 ก้อน
แมน
ใครมีถังมีอะไรก็เอามาใส่เองได้นะครับ
กล้ามขึ้นกันเลยทีเดียว ก็ไม่จุ่มน้ำอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะแก๊ป ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ครับ เราก็จะตักไปเรื่อยตอนนี้เหลืออยู่5กิโลนะฮะในถังนะฮะใครบอกว่าขายไอศครีมไม่เหนื่อยนะครับเหนื่อยนะครับ ขอบคุณครับ ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน <laughs> อ่ะ แม่ครับหยิบเอาเลยนะครับใส่ท็อปปิ้งเอาเลยนะครับ แก้วสุดท้ายของวันนี้นะครับหมดแล้วนะฮะ เอาอะไรเอาอะไร โอ้ไม่ไป <laughs> ไม่ไปไปไหนโอ้มีเขาด้วยอ่ะ ใคร โอ้โหเหนื่อยมากครับทุกคนแบบผมบอกเลยว่าทำไอศกรีมไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะนอกจากเราจะปั่นแล้วยังปวดแขนอีกนะฮะตอนนี้เหลือประมาณ5กิโลกันปะ เหลือ5กิโลฮะ ครึ่งถังแล้ว เอาโจกแล้วฮะ อ๋อ เอาเยอะไหมครับ
แล้วแต่
แล้วแต่เลยใช่ไหมครับ
แก๊ปกินอะไรขึ้นหลอดแต่ว่าแก๊ป
กินต้มอึ่งครับ <laughs>
ไปหยิบได้เลยนะ
เอาเลยครับแม่เอาเลยครับ
แต่ลูกจัดให้ค่ะ
ตัวไหนฮะงวดนี้
วันนี้เหรอคะ
ตัวงวดนี้ตัวไหนฮะ
18
18
18
สื่อบถือจักเทือนั่นบัวคนนั่น
จริงๆ เดี๋ยวแม่ย่าสวัสดีค่ะ
โอ้โหแม่ย่าเลยเหรอ นี่ยัดเยียดเข้าไปปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยค่ะจากแก๊งบ้าบินได้เลย
แม่กินก่อนสิ ถือไว้ค่ะถือไว้นะคิกมันหนัก
แม่บ้านขอจับไปฝาก
อ่ะ ถือไว้ดีๆอะไรครับ
งานธนาคารได้ไหม แม่บ้านขอจับมือไป
อ๋อไม่ฝากเอาไปเลยนะโควิดนะ เอา
ฝากเอง
เอาเลยตักเลยตักเลยตักเลยตัวเองกินอ่ะเอาเท่าไหร่นะตักเลย ตักเลยตักเลยเอาแค่ไหนเอาแค่นั้นแหละ โอ้โห เอาหนึ่งก้อนเอาให้เต็ม เหนื่อย โอเคเอาอีกก้อนหนึ่งตักไอศครีมลูกไม่ใช่ปอกถั่วฮะตักเยอะๆครับเขาไม่ใช่หน้าที่ของเราเราหมดแล้วไปโอเค มาใครกินต่อมาเข้ามาตักเลยเข้ามา เอาอีใบอยู่ไหน ไม่อยู่ไหน ไม่อยู่ไหน เอามันมาตักไอศครีมมันอยู่ไหนไม่เจ็บ เดี๋ยวมาตักรอบผมหน่อย เดี๋ยวผมจะไปเรียกมันมาออกมาตักมืดคัก เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในสักแป๊บนะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าปวดแขนแล้วเราจะไปเรียกเจ้าของวันเกิดมาตักไอติม นะครับ นะครับ สวัสดีครับป้าก็กินข้าวไงเลยว่าไอ้คนที่ อยู่ไหนฮะเจ้าของวันเกิดอยู่ไหนฮะปวดแขนแล้วตอนเนี้ย เราก็จะไปเอาเจ้าของมาเกิดมาตักไอติมนะโหเหนื่อยมากเลยทุกคนบอกไว้เลยว่า10 กิโลครึ่งกิโลแรกคือละลายโอ้5 กิโลแรกคือละลายต่อมาอีก5 กิโลหลังคือมันแข็งมากปวดแขนนะฮะเดี๋ยวเราไปเรียกเจ้าของวันเกิดมาตักช่วยนะครับอันนี้ก็เป็น HBD ป๊ายปายโอริโอนะฮะ เย้เอา
ไอ้มึงมาทำอะไร
ไปตักไอศครีมช่วยกูหน่อยปะ
มึงมาทำอะไรครับ
กูมาตักไอศครีมก้าวขึ้นเลย
ตักไอศครีมอะไรทำไมต้องแต่งหน้าวะ
มาตักไอศครีมนี่นะฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะไรพ่อมึงเนี่ย
เจ้าของวันเกิดนะฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะไรกูต้องทำผมก่อน
ทำผมก่อน
กูต้องทำผมก่อน
โอ้ทรงนี้เท่เลย
มันย้องกูเฉยเนี่ย
ตักสองแก้ว
สองแก้วเอาเดี๋ยวไป
ตอนนี้
เปิดผมก่อนเปิดผมก่อน
เดี๋ยวเป้ยผมก่อนเป้ยผม
มัน จะหมดแล้ว
เดี๋ยวพาไป
มึงก็ไปปิดไว้ก่อนมึงก็ไปปิดไว้ก่อน
โอเค อ๋อไปบีไว้ก่อน
ไปปิดไว้ก่อนนะอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวพี่พา
โอเคนะฮะตามไปนะปวดแขนแล้วไปตักเจ้านะ
ขายดีเหรอวะไอติมอันนี้ขายหรือเปล่าแจก
แจก เอซี่เมา
มันเชื่อของอีนี่ นึกว่าแต่แก๊ปพีเอามาแจกฟรีในงานของป๊ายปาย
ไม่ผมแจกอย่างอื่นฮะ
แจกอะไรครับ
กัญชาฮะ
กลับไป
ไม่น่าเราหัวเราะกันจัง
โอเคนะฮะเราจะปิดไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะหมดนะครับเดี๋ยวไปดูไปตักครับเดี๋ยวตักหน้าสักครู่นะครับเอ้าใกล้ เย้ โอ้
โอ้ ทำไมต้องมาตักไอติมกับมันด้วยเนี่ย
รอดตายแล้วเว้ย เอา
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับบอกแล้วไงว่าคนเขาไม่ชอบกินไอติม อะไร อะ
อันนี้ก็ป๊ายปายเร็วมาตักนะครับพอดีกล้ามผมขึ้นแล้วฮะ เอาวันนี้ตักเสร็จเนี้ยคืออย่าจับไม้เอาเป็นไม้ลอยดีกว่า
อ่ะ
ลูกแขนกู
ยายคำผองทำไมยายคำผองทำไมไม่มาตักไอติมครับ
โอ้แค่เดินก็จะเป็นลมแล้วลูก เราจะตักโชว์นะไม่ได้ตักให้นะฮะพอแล้วนะโอ้โห โอ้ยเอาตัก เร็วๆให้ได้สัก5 คนนะแล้วก็ไปเตรียมตัวร้องเพลง ให้สัก5 คน
ทำไมต้องมาตักไอติมด้วยวะเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ได้ไปไหนเลยนะครับแต่งหน้าเสร็จต้องมาตักไอติมแล้วเหรอครับ
ใช่ฮะหมดถังนี้เข้าไปร้องเพลงฮะ
โอ้โหกล้ามแขนขึ้นพอดีครับ
งานวันเกิดคุณคุณต้องตักให้เต็มฮะเอาต่อคิวนะครับใครที่จะกินฝีมือป๊ายปายโอฮะ
มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
พี่ยังรออยู่ เอาลูกเดียวบอกพี่ยังรออยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเลย
โอ้โหลูกนี้มือลงไปแล้วฮะมาแล้วครับขวดนะฮะขวดโอ้โหก้าวแขนขึ้นขวดโอ้โหก้าวแขนขึ้น เดี๋ยวนักก็เงกฮะโอ้โห นะฮะอีก5 แก้วคือคุณเตรียมตัวร้องเพลงได้เลยนะครับโอ้โหนี่ไม่ใช่การใช้แรงงานนะวันเกิดนะครับ เอาตักนะฮะ เอาลูกใหญ่ๆหน่อย
นี่ไง2 ลูกแล้วเนี่ย
เอาอีกนะเอาอีกนะครับ ฝีมือปลายปลายนะ สวยจังเลยปลายปลายตักสวยจังเลยตักเหมือนผมนะ ปลายปลายตักสวยจังเลยก้อนแบบกลมกลิ๊กมาโอ้โหกลมตรงไหน
เนี่ยเปื้อนทำไมกูต้องมาตักด้วยเนี่ย
อ้าว
โอเคหรือยังเพื่อน
ยังไม่ลดเลยเอา
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ขวา
ไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่ เอาเดี๋ยวขายแทนได้ไหมอ่ะ
ขายได้นะ
มาครับมากินไอศกรีมกันครับวันนี้ทำไมต้องมาขายไอศกรีมด้วยข้างๆอะไรอ่ะ
ขายแบบไม่เป็น
ขายวุ้นเหรอครับ
ขายแบบไม่เป็น ไป
แล้วเพิ่มหมดใจไง
ขายแบบไม่เป็นขายแบบไม่เป็นขายขนมเพลิน
อ้าวขายยังไงครับ
อันใครที่เข้ามา <laughs> ใครที่เข้ามาในไลฟ์นะฮะอันนี้45 บาทนะฮะ3 ห่อ 100นะฮะ
ขายดิไปเถอะ
โอ้หนักแล้วเนี่ย
สวัสดีทุกคนเลยใครมาตั้งแต่ตี 2ใคร
โอเคถ่ายรูปหน่อยฮะแม่ครับแม่ผมไปไหน
ไหนแม่
เอาแม่กูหายอ่ะ
เอาแม่เข้ามาด้วยเหรอ
คุณแม่แจ๊บอยู่ไหนครับคุณแม่
เอาแม่มาใช้งานอีกแล้วนะ
แม่หายใจไม่ออก แม่มาพี่มาถ่ายรูปอันเบิ้งแม่ผมหน่อยนะครับ ครับอะไรฮะจากไอศครีมครับเหนื่อยมากเลยทุกคน
อย่าไปแค่ดังแล้วเบิ้ง
เหนื่อยฮะ ใช่ครับ เหลืออีกประมาณ4 โลใช่ฮะส่งทางออนไลน์อ๋อเดลิเวอรี่ฮะไอศครีมเดลิเวอรี่โอ้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวส่งไปให้นะโอเคครับ
เจ็บเพื่อจำให้ใจมีแผล และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคย ทำร้าย แค่เฝ้ารอเมื่อถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อแทนความเสียใจ
บอกไว้เลยนะฮะก็ถือว่าวันนี้ก็แจกจนหมดเลยนะครับ10 กิโลนะฮะใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงกว่านะฮะในการตักก็ถือว่ามันจะหนักช่วงสุดท้ายนะฮะช่วงค่อนทาง <laughs> นะฮะเพราะมันจะแข็ง หมดแล้ว ถ่ายหรือยังโอเคตักนะฮะ โอเค ถ่ายรูปแล้วก็ต้องตักเองนะฮะขยันขันแข็งกว่านี้แข็งขันกว่านี้
ทุกอย่างในตัวดีหมด
พอยัง
บนอวกาศเขา
โอเคครับขอบคุณครับมานี่มานี่ มานี่ อ้าว โอเคใช้กำลังบ้างอ้าวตัก
เว้ยมันมีไหมเนี่ย
นี่ รีวิวนะก้มลงอีกก้มลงอีก
เดี๋ยวมันจะเข้าไปข้างใน
ตักเยอะๆโอ้โหอีกจุ่มจุ่ม
ไม่ออก
จุ่มจุ่มเอาอีกลูกมันน้อยเกิน
อย่านะ
โอเค เอาถือเอาผมจะจับอันนี้ให้ เอาเร็วๆช่วยกันช่วยกันจะได้หมดใช่
โห
น้ำอยู่ข้างหลังนะ
มดแกดูเอานะมด แฟนทำอะไรวะท่านโอ้ยมันเหตุบาปเขาข้างนอกเอาไปไหนล่ะทีเนี้ย
ใครอ่ะอันนั้นไง
ใครจะเอา
เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
เอาทำไมไม่ออกล่ะแก๊ป
ดูใกล้ๆหล่อมากเลยนะ
แก๊ปไม่ออก
เอาไปส่งที่ไหนอ่ะ
เอาแก๊ปเสีย
มาคนเดียวด้วยนะเนี่ย
ได้กินไหมนะโอ้ไม่ต้องได้กินหรอก
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันทำมาหากินขอบคุณนะที่เข้ามาช่วย
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปด้วยนะโอเคไหมมดแฟนเธอกอดฉัน
ตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงนะฮะ 10 กิโลกรัมวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยว่าพวกเราจะไปทำอะไรนะฮะไอศกรีมวันนี้ที่แม่ทำมาจากอุดรนะฮะ 10 กิโลกรัมเกลี้ยงเลยนะฮะงานวันเกิดป๊ายปายลิโอนะฮะใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะกว่าจะหมดนะครับก็ขอบคุณนะฮะไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันนะฮะขอบคุณครับ โอเค
กับที่
แก๊ปเปอร์พี